ที่มาและความสำคัญ จำนวนผู้สูบบุหรี่ทั่วโลกยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยมีผู้เสียชีวิตจากบุหรี่เป็นจำนวนเกือบ แปด ล้านรายในปี สองพันสิบเก้า หรือคิดเป็นหนึ่งในห้าของผู้ชายทุกคนที่เสียชีวิต โดยเป็นนักสูบหน้าใหม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และติดบุหรี่ตอนอายุยังไม่ถึง ยี่สิบห้า ปี การป้องกันไม่ให้คนวัยหนุ่มสาวเริ่มสูบบุหรี่จึงจำเป็นอย่างยิ่งในการเปลี่ยนทิศทางของการลุกลาม ให้คนรุ่นหลังในประเทศต่างๆ สูบบุหรี่ และจำเป็นต้องทำพันธสัญญาเพื่อวางกรอบและบังคับใช้นโยบายควบคุมยาสูบ ซึ่งรวมถึงการเพิ่มภาษีผลิตภัณฑ์ยาสูบ โดยห้ามโฆษณายาสูบ รวมถึงผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆ และส่งเสริมสภาพแวดล้อมไร้บุหรี่นั้น อาจช่วยไม่ให้คนวัยหนุ่มสาวคิดอยากสูบบุหรี่ได้ แม้อัตราความชุกของการสูบบุหรี่เมื่อปรับมาตรฐานอายุทั่วโลกนั้น ลดลงอย่างมากในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และ สองพันยี่สิบเก้า แต่ไม่พบความคืบหน้าในทางเดียวกันนี้กับยาสูบแบบเคี้ยว โดยในเอเชียใต้มีอัตราการใช้ยาสูบแบบเคี้ยว เมื่อปรับตามอายุสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มผู้ชายที่มีอายุมากกว่า สิบห้า ปี ข้อมูลเจาะแนวโน้มของการสูบบุหรี่ทั่วโลกที่ศึกษามาอย่างครอบคลุมที่ดีที่สุดนั้น ได้ชูให้เห็นว่าผลร้ายมหาศาลในเรื่องสุขภาพของปัจจุบัน เกิดขึ้นจากจำนวนผู้สูบบุหรี่ทั่วโลกปรับตัวเพิ่มและแตะหลัก หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านรายในปี สองพันสิบเก้า โดยมีผู้เสียชีวิตจากการบริโภคผลิตภัณฑ์ยาสูบมากถึง เจ็ดจุดเจ็ด ล้านคน หรือคิดเป็น หนึ่งในห้าของผู้ชายทุกคนที่เสียชีวิต ในสถานศึกษานั้นเกิดการมั่วสุมและเกิดโรคกับนักเรียนที่ไม่ได้สูบบุหรี่แต่อยู่ในบริเวณที่มีการมั่วสุมการสูบบุหรี่ได้รับผลกระทบทางสุขภาพมากมายเช่น เป็นโรคมะเร็ง เป็นโรคหอบหืด เป็นต้น และเกิดการอยากรู้อยากลองในการสูบบุหรี่ ดังนั้นพวกเรากลุ่มโครงงานระบบตรวจจับคนสูบบุหรี่ในบริเวณที่ไม่ได้รับอนุญาตในสถานศึกษาจึงได้จัดทำโครงงานเครื่องตรวจจับคนสูบบุหรี่ในบริเวณที่ไม่ได้รับอนุญาตเพื่อแก้ไขการสูบบุหรี่ในบริเวณที่ไม่ได้รับอนุญาต
วัตถุประสงค์เพื่อสร้างระบบตรวจจับคนที่สูบบุหรี่ในบริเวณที่ไม่ได้รับอนุญาต อุปกรณ์ที่ใช้งาน หนึ่ง บุหรี่สำหรับการทดลองเท่านั้น สอง คอมพิวเตอร์ สาม เว็บแคม สี่ สาย ยู เอส บี วิธีการดำเนินงาน ตอนที่ หนึ่ง Train Model เราจะรวบรวม Dataset ทั้งหมด สองร้อย รูป และตั้งชื่อว่า Cigarette แล้วนำไป Labeling ผ่านบล็อก Deep Train จนครบทุกภาพ หลังจากนั้นจะทำการ generate รูปภาพออกมาทั้งหมด สี่พัน รูป และนำภาพนี้ที่ได้จากการ generate ไป train โมเดลด้วยโมเดล วี ซี Tiny จนมีประสิทธิภาพที่ดี และต่อโค้ดบล็อกใน CiRA CORE เพื่อให้มีการทำงานในการ detect คนสูบบุหรี่ ตอนที่ สอง Test Model เราจะนำโมเดลไปทดสอบประสิทธิภาพโดยใช้คลิปวิดีโอจำลองสถานการณ์ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของโมเดลว่าใช้งานได้จริงหรือไม่ โดยมุมกล้องนั้นเราจะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ ตามโมเดลนี้เลยครับ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ